เอาละ
ป้าพี่น้องครับ
ร้านน้ำปั่นครับ
สาวขายเหล่าปันอยู่ข้างห้านครับ ปกติเรา
ไอ้ยังก็
ปกติเราผมผม
คังคู่ใบท่าน
ฮะ
คังคู่ใบท่าน
บ่ มีมียังขายนะครับเนี่ย
มีเหล้าปั่นค่ะเหล้าปั่นเบียร์แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็น้ำปั่น้
โอ
สปาย เอาไหม
พอดีผมบ่ปกติผมผมบ่ดื่มเหล้าไหมผมดื่มแต่นมปั่นนมปั่นนมปั่นเนี่ยบ่
อันนี้มีครั้ง อันนี้เป็นครั้งคูใบนะ
โอ้โอ้อันนั้นมันโอ้ยมันเป็นข้างคู่ใบถังคู่ใบครับ
อันนั้นมันทางคู่ใบท่าน
อันนี้เป็นเอียงครับเนี่ยคือเป็นคอกงัวคอกควายดิ
ครอบครัวคาเฟ่
อ๋อคอกวัวคาเฟ่อ๋อ
ค่ะ เชิญเชิญด้านในได้เลยนะ
อ๋อ เป็นไงครับ
ทางคู่ใบ
เป็นไงครับแฟนๆครับ มีมีนมบ่ครับ
นมอะไรคะ
นมปั่นมีไหม
นมปั่นมี มีค่ะ
มีเนาะเพราะว่าคือ เอ่อ ไม่ค่อยดื่มบ่ดื่มเหล้าอะไรนะ
เออมาขนม
อ่า ไปเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในก่อน
เอาเลยไหม
ถามเพิ่นเบิ่งบ่มีเงินเซ็นได้บ่
ไม่เดี๋ยวถามตรงๆก่อนผมบ่ได้เอาเงินมาเส้นไหนก่อนบ่
<laughs> ได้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 
ได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะไป
เซ็นได้พร้อมพี่น้องเซ็นได้พร้อม
กี่แก้วคะ
หมอลำกันลินไปเลยเด้อ พวกเจ้าลินไปเลยเด้อหมอลำเด้อ
เอากี่แก้วคะ
อ่า ผมเอา เอานมเย็นๆนะฮะ เอานมปั่นเย็นๆนะฮะ
กี่แก้วคะแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งครับ
เซ็นได้แล้วสอง
บ่แม่นเฉพาะเฮาแม่เฮาก็สั่งแต่เฮาเนี่ยเฮาบ่ฮู้เลยว่าตัวสิเอาหยัง
มาได้กินยังยังมาซื้อให้เขาสี่รอบหารอบแล้วมาให้กินจักแก้วเนี่ย
เอาแม่
นมเย็นนี่นมชมพูแม่นบ่คะ
อ่าอ่าอ่าบอกครับนมนมขาวๆแม่
อ๋อ นมนมสด นมสดใช่ไหม
อ่า
แม่สองแก้วเลย
เอาเขาทากันแล้วเนาะเขาทานี่แหละเนาะ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ แม่ค้าขายโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
ไม่ไม่นานไม่นาน
ขาย อ๋อไม่นานอ๋อ
จะตามไปทุกงานเหรอ
ฮะ
จะตามไปทุกงานเหรอ
ก็นี่แหละนี่แหละเออ
มื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นไปบ่
พรุ่งนี้ไปไหมนี่อยู่ราศีสไลด์
โอ้ยไม่ได้ไปค่ะไกล
ขายเฉพาะแถวนี้
ค่ะ
แล้วเหมาไปไปบ่ครับ เหมาไปไปไหม้
โอ ย
ไม่เหรอ
แม่
ไปเท่าไหร่
กับไม่รู้แล้วไม่ค่าเหมาเท่าไหร่ล่ะ
สปอร์ตมากเลย
ไป
ใส่นมเยอะๆนะฮะ
วางไหนก่อนว่าต้องหันนี่
ว่าจะเหมาว่าจะมาถามเหมาถามเหมา
เออบอกมันใส่นมเยอะๆ
ให้นุ่มโจเหมาให้นุ่มโจเหมา
ขายดีไหมครับแม่ค้าครับ
ขายดีค่ะแม่ค้านะ
อ๋อแม่ค้าขาย
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนมก็อร่อยแม่ค้าก็อร่อยแล้วมาบุวิทมาไหม
อ่าแม่ค้าก็อร่อย
ว่า นี่ไม่ค่าก็อร่อยอยู่นะ จังครับ ทิมผัวหน่อยเงียบๆไปก่อนทิมผัวหน่อย เงียบๆไปก่อนทิมผัวนอกสมรสเงียบไปก่อนเงียบไปก่อนใจเย็นใจเย็น อ่า อันนี้มาตั้งร้านตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสาม
บ่ายสาม
ค่ะ
เป็นแต่พานอิมบี้ป่ะพี่น้องครับเป็นแต่เรนอิมบี้เขาพานมาครับ อ่าพิจารณาซอยกันครับ ทำไมต้องเรียกเอาอันนี้ด้วยครับผมเคยไปกินให้สิบจอวันบ่อนี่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 
นะคะโมโมดิฟายมาจากครอบครัว
พ่อกลัวสมมติว่าพี่ไปกินไป ไปดูแลพี่ไหมไม่ให้ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมนี่
บาง
ร้านปิดกี่โมงครับเนี่ย
เช้า
โอ้บริการถึงเช้าเลยเว้ย
เอ่อ
นะ
สอดแจ้งสอดแจ้ง
มาถอดรองเท้าไหมครับเนี่ย อ๋อไม่ถอดก็ไม่ได้ไม่เพื่อจะให้น้องมาถอดให้ไง
บางเว้ยคนเดียวว่าเสียโจ้ไหม
ทีมยังเกาะ
ยิ้มพอหน่อย เอานี่มาตั้งนี่ ขาตั้งไว้ไหม ขาตั้งไหม
โดดีดงดีโดดีดงนึงนึง
ยังไม่เอานี่ตั้ง
ของง่วงคาเฟ่มานะพี่น้องครับ เขาท่าแต่ว่าโอ้ชอบกินขี้ง่วงป่ะ
บรรยากาศบ้านๆ
อ่า เก่งเนาะน้องโจแน่แน่แน่ยังเฝ้าเบียร์กันที่ละโอ้มาแล้วน้องมาแล้ว
พี่ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหม
มามาถ่ายกับพี่อะไรก็ได้ มาถ่ายกับพี่ก็ได้มา ไม่เป็นไรหรอก แม่ค้าเป็นคนบ้านไหนนี่
มานี่
อ่าบ้านนี้เนาะ อ๋อ รู้หรือเปล่าว่ามีคนชมกี่เท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะ
นี่ เยอะไหม
อ๋อเยอะ
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรเอาเอานั่งนั่ง
ชื่ออมวย
ถ้าจะให้นั่งตักพี่ก็เกรงใจไงอ่านี่เอาไว้ใน
อ่ะ
ตั้งตักพี่ก็เก่งๆแบบนี้เนาะ
อ่ะอันนี้ที่นั่ง
อ่า น้องหมวยนะฮะ
ไอ้เนี่ย นี่ค่ะ
ไม่พอดีนอนนอนไม่ค่อยหลับไง เนี่ยคาดว่าจะมาเจอตรงนี้แหละก็เลย
โอ
นอนไม่หลับ้ไง ไม่รู้มีอะไรไปเข้าฝันไง
โอ้ มา
ปกติสิไปนอนแล้วมันบ่ครับ
เมื่อกี้ปกติว่าพี่จะไปไปนอนแล้วนะพอดีมีเพื่อนบอกว่าเออมามากินเหล้าปั่นปกติพี่ไม่กินเหล้าปั่นนะเนี่ย
อ๋อ จะมากินร้านน้องเหรอ
ใช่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 
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะถาม เอาไหมอร่อยนะ
เหล้าปั่นนะ
เอาไปละ เอาไปละ
เอาไหม
บรรยากาศร้านเราพันพี่น้อง
รู้จักเพลงจบไปในเท่ไหม อ๋อ
อ้าว
คนนั้นเขามาซื้อ คนนั้นเขามาซื้อ
กี่รอบแล้วผมมากี่รอบแล้ววันนี้
สี่ไหม
สี่ไหมท่าน
สี่รอบใช่ไหม
จำไม่ได้ จำไม่ได้ ผมมากี่รอบแล้ว
ไม่รู้จะไม่ได้สี่ไหมรอบที่สี่หรือรอบที่ห้า อ้าวรอบที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ผมผมมาจนจำไม่ได้
อืม
หลายรอบมากวันนี้
อ๋อ
ไม่กินนะซื้อไปให้แจกแล้วก็กลับมาซื้อใหม่
อืม
ทำไมเลือกเอาเป็นคอกวัวเป็นจุดขายอ่ะ
ซื้ออีกไหม อืมมันแปลกดี
อ๋อมันแปลกดี
ค่ะ
อ๋อ
แล้วพี่ว่าแปลกไหม
อ่าก็ก็แปลกก็แปลกก็แปลก เงียบเงียบไปทีเงียบเงียบไปทีละเอฟซีเงียบเงียบไปทีละเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมเงียบเงียบไป
ได้ไหม อ้าว
อ่า
คนดูอยู่ที่ สามพันแปด
อ่า
เยอะหรือน้อย
สามพันแปดร้อยคนเยอะไหมล่ะ
น้องน้องน้องอะไรนะโอ้เดี๋ยวปิดคอมเมนต์ได้ป่ะ โอ้ ทำไงจะเลือกคอมเมนต์ออกเนี่ย น้องหมวยเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
ศรีสะเกษละค่ะ
ศรีสะเกษ
ลูกลาว
อีสานเลยบอกเขาบอกว่าเปิดวาร์ปหน่อยอะไรอ่ะเปิดวาร์ปมีวาร์ปอะไรบ้าง
แม่ เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊ก
มีช่องทางการติดตามก็คือ Facebook อ๋อมี Facebook เป็นของตัวเองด้วย
ใช่
<coughs>
อันนี้ของพี่
อ๋อ
นมสด
อันนี้
นมสด
นี่คือนมนมสด
อร่อยไหม อ้าวยิ้มหวานเลย
เอาคนเบื้องหลายแล้ว
โอ้
แล้วพี่พี่พี่ขึ้นร้องเพลงไหมเนี่ย
ใช้ได้เลย ฮะ
พี่ขึ้นร้องเพลงไหมเนี่ย
แล้วน้องมวยจะไปเชียร์ให้กำลังใจไหมถ้าพี่ขึ้นร้องเพลง
เฮ้ย
แฟนคลับก็บอกว่า
พี่น้องก็ยังไงโพสต์มาถามเฟซบุ๊กรถเนาะก็ต้องรอจังไรกันดี
อ่า
เนาะ
โอ้ขายบัตร เขาบอกให้น้องมวยขายบัตร
ขายไม่ได้มีเจ้าของงานอยู่
อ๋อ
อันนี้อะไรคะ
บัตรนี้บัตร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 
โอ้
อ๋อเนี่ยค่ะมีใครอยากมาดูไหมเชิญมาได้เลยนะคะที่บ้านหนองโนณตอนนี้เลย
อ๋อ อันนี้บัตรกรุงเทพบัตรกรุงเทพ
อันนี้บัตรกรุงเทพอันนี้บัตรกรุงเทพใช่
อ้าวเหรอ
ใช่สี่วัน
อ้าว
ขายหน่อยสี่วันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท บัตรออนไลน์
มีใครสนใจไหมคะซื้อออนไลน์ค่ะสี่วัน
โชว์ไหมโชว์ไหม
ทำไมมันกลับด้านอย่างเงี้ย
เศร้าเศร้าเศร้าขายผู้ซื้อกับซื้อเศร้าจะมาขายบัตรยังงามนี่โอ้คุณเงินไหล
คนกันรักหลายเนาะ
มีโอกาสดังแล้วน้องหมวย
ดังดังตรงไหนคะ ดังตรงคอกวัวใช่ไหมคะคอกวัวคาเฟ่
สาวของวัวครับสาวเล่า ปั่นคอกวัว ถ้ามีอะไรจะบอกแฟนคลับ มีอะไรอยากจะพูดแฟนคลับของ ของทีมผัวนอกสมรสบอกได้เลย เขาบอกว่าเล่น เอ็ม วี ได้เลยครับ
โอ้ยหน้าอย่างนี้เหรอคะเล่นได้ไม่สวยมั้ง
บ่ได้ มุมกล้องบ่ได้
แซ่บครับวัดโจครับ นม
แซ่บหอม
หอม
หอมดี
โอ้ยกันว่าไปนั่นแหละบรรยากาศมันได้ซื้อดอกกันน้ำเนี่ย <laughs> ข้างห้องหัวก็ดอกเนาะ
น้องมวยกล้าหอม น้องมวยกล้าหอมแก้มบอสไหม
โอ้ย
โอ้ยหาบอกเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ อะไรยังก่อน อะไรนะอะไรนะ
อันนี้ลูกสาว
ฮะ ปุ๊แตก
ผมแดง
ไม่โปแตกค่ะไม่โปแตก
อันนี้ลูกสาวที่นี่ ตาย ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวมาตรงแตกเลยโอเค แยกย้าย ไป
บาย
ไป
อ่า
แยกย้าย
บาย
ไปไหน ไปไหน
แยกย้ายเลิกจบเศร้าขายบัตรต่อเร็ว ขายแต่แม่ขายขายเร็วเฮ้ย ขายไปดิขาย
โสดโสดมีลูกมาใครผู้หนึ่ง
จบ
จบจบแบบที่ที่
จบข่าว จบข่าวไปดิ ไป แม่พูดอะไรแม่แม่พะนะโอ้แยกย้ายเลย ขายบัตรขายบัตร
แม่เดือน
ว่าสิว่าขายดอกโอ้ขายบัตรขายบัตร
น้องอะไรนะคนนี้น้องอะไร
ร้อยห้าสิบห้าบาทครับไล่สดยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้าเด้อครับเด้อไปแล้ว เศร้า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 
น้องน้องน้ำขิงเป็นลูกแม่หมวย
โอเค
พร้อมกับโชว์ใหม่
ครับ ไปไปเมืองหมอลำต่อไปคุยกับลังหานต่อโน่นไปเจ๊งเศร้าปิดปิดอีก
จะ
จบ
จ่ายเงินจ่ายเงิน
โยมแบบที่ที่เขาพี่น้อง ส่วนส่วน
ใครจ่ายได้ด้วยตัว
อันไปอีเซนกับเซนที่เขานะ
ฮะ
เซนที่เขา
บ่
เนี่ย
จบข่าว
จบข่าวซะ
อืม ไปเลยหมอลำเนี่ยว่าลงหมอลำเลย พี่น้องก็รับแขกออกมาเมืองหมอลำ
เปิดรับกันอยู่ดีๆลูกสาว
ไป เศร้าแล้วเศร้าไทย